พ่อนะคะหนุนใจเรื่องของการให้เกียรตินะคะ ผู้นำในบ้าน ให้เรากลับมาสนใจที่เรื่องของครอบครัวอีกครั้ง เราจะเริ่มต้นด้วยการพูดคุยถึง เด็กนะคะพระคัมภีร์บอกเราว่าจงให้เกียรติ บิดามารดาของเจ้านี่เป็นพระบัญญัติข้อแรกนะคะที่มีพระสัญญาไว้ด้วย ว่าเพื่อเจ้าจะอยู่เย็นเป็นสุขและมีชีวิตยืนยาวในโลก อีกครั้งนะคะจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้าเพื่อเจ้าจะอยู่เย็นเป็นสุขและมีชีวิตยืนยาวในโลกเอเฟซัสบทที่6ข้อ2ถึง3การให้เกียรติพ่อแม่ของเรา ไม่ได้เป็นข้อเสนอ หรือเป็นคำแนะนำ แต่เป็นบทบัญญัติ หลายคนลืมไปแล้วหรือยังว่า เราต้องรักษา บทบัญญัติของพระเจ้า ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อ ในพระสัญญาของพระองค์ นี่คือหลักฐานว่าความรักของพระเจ้าอยู่ในเราจริงๆหรือเปล่า พระเยซูตรัสว่าผู้ใดที่ยึดถือและเชื่อฟังคำบัญชาของเรา ผู้นั้น ก็คือผู้ที่รักเราในยอห์นบทที่14ข้อ21ค่ะ อัครทูตยอห์นยืนยันโดยเขียนว่า ความรัก คือการที่เรา ดำเนินชีวิต ตามบัญญัติของพระองค์นะคะอยู่ใน2ยอห์นบทที่6เมื่อเรารับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้า เราถูกเปลี่ยนแปลง คนเก่า ตัวเก่า ที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้ มันจะต้องตายไป ไม่มีชีวิตอีกต่อไปค่ะ เราเป็นผู้ที่ ถูกสร้างใหม่ หัวใจของเราถูกสร้างใหม่ ด้วยความยำเกรง และความรักของพระเจ้าที่อยู่ในเรา ความปรารถนาของเราตอนนี้มาจากพระเจ้า เราปรารถนา ที่จะทำให้พระเจ้านั้นพอพระทัย เพราะนั่นเป็นธรรมชาติของเรานะคะ เราจะมีชีวิตแบบนี้ นะความสำคัญอยู่ที่การรักษา พระบัญชาของพระเจ้าค่ะ ในทางกลับกันนะคะ คนที่เพิกเฉยต่อบทบัญญัติของพระเจ้าจนเป็นนิสัย ก็ยังไม่ได้พบกับ พระเยซู ที่แท้จริง เราอาจจะรู้สึกว่า ทำไมนะ เราทำไม่ได้พี่น้องคะเป็นไปได้ว่า ท่าน อาจจะยังไม่ได้พบพระเยซูอย่างแท้จริง พวกเขายอมรับ แต่เพียงศาสนาคริสต์ แต่อย่างที่พระเยซูทรงสอนเรานะคะ เราจะรู้ตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา จากอะไรรู้ไหมคะ จากการดำเนินชีวิตของพวกเขาค่ะ ในมัทธิวบทที่7ข้อ20หากพวกเขาเพิกเฉย หรือไม่ใส่ใจบทบัญญัติของพระเจ้าพวกเขาก็ ไม่มีหัวใจของพระเจ้า ยอห์นเขียนว่าผู้ที่พูดว่า เรารู้จักพระองค์หมายถึงว่ารู้จักพระเยซูคริสต์นะคะ แต่ ไม่ทำตาม สิ่งที่ทรงบัญชา คนนั้นก็โกหกค่ะ และหลอกลวง ความจริงไม่ได้อยู่ในเขาเลยนะคะใน1ยอห์นบทที่2ข้อที่4ยอห์นบอกอย่างชัดเจนค่ะว่า คนนั้น ไม่ใช่ลูกของพระเจ้า เขาถูกหลอกลวง เขาอาจจะคิดว่า เขารอดแล้ว แต่ในความเป็นจริงยังไม่รอด ขอทบทวนนะคะความหมายของการให้เกียรติอีกครั้ง การให้เกียรติ คือการให้คุณค่า นับถือ เคารพ ปฏิบัติอย่างเหมาะสม ให้ความเคารพอย่างสูง เมื่อเรามองดูพ่อแม่ของเรา ด้วยสายตาแห่งการให้เกียรติ เราจะพูดกับเขาด้วยความเคารพ และความรักค่ะ อย่าลืมว่าการให้เกียรติ สามารถแสดงออกได้ทางการกระทำ ทางคำพูด แม้กระทั่ง ทางความคิด แต่การให้เกียรติที่แท้จริงนะคะล้วนมาจากใจดังนั้น ถ้าคนหนุ่มสาวพูดจาไม่ดี พูดจาไม่สุภาพ ไม่ระมัดระวัง หรือไม่เคารพต่อพ่อแม่เป็นประจำประจำ พวกเขาจะแสดงออกถึงความ ขาดการให้เกียรติที่แท้จริงต่อพ่อแม่ของตนค่ะ เพราะปาก พูดสิ่งที่มันล้นออกมาจากใจค่ะ อยู่ในมัทธิวบทที่12ข้อ34พี่น้องคะ การหลู่เกียรติของพวกเขา มันยัง สามารถแสดงได้ด้วยพฤติกรรมของพวกเขาเช่น ใช้น้ำเสียงที่ไม่ถูกต้อง หรือการกรอกตาไปมาแบบรำคาญ มองด้วยความรังเกียจนะคะแล้วก็ ทำตามคำร้องขอแบบ ให้มันจบๆไป เซ็งๆหรือบ่น และอื่นๆค่ะ การหลู่เกียรติพ่อแม่ กลายมาเป็นวิถีปกติของคนทุกวัน มันแพร่หลายในวัฒนธรรมของเรา มีภาพยนตร์เกี่ยวกับครอบครัวยอดนิยมหลายเรื่อง ที่ข้าพเจ้านั้นไม่อยากให้ลูกดู แม้ว่าบางเรื่อง จะได้รับ การจัดลำดับ ว่าเป็นเรื่องทั่วไป แล้วก็สร้างโดย คนที่ มีชื่อเสียงนะซึ่งโดยปกติ หลายคนก็จะถือว่ามันปลอดภัย มีเรื่องกินใจ แต่พี่น้องรู้ไหมคะ ลักษณะที่เด็กพูดคุยกับพ่อแม่มัน ไม่ work เลย มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง พวกเขาปฏิบัติต่อพ่อหรือแม่อย่างโง่เขลาและหึงหวง พวกเขา ไม่ใส่ใจคำสั่งของพ่อแม่อย่างโจ่งแจ้ง และหนังแบบนั้นก็จบลงด้วยการที่ เด็กเหล่านั้นกลายมาเป็น วีรบุรุษ หรือว่า พวกเขาได้ดั่งใจปรารถนา แม้ว่าจะปฏิบัติต่อพ่อแม่ด้วยความ แบบ ดูถูกเหยียดหยามก็ตาม ท่านอาจจะคิดว่าพูดเกินจริงไปไหม แต่จงฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสว่า ขอแช่งคนที่ไม่ให้เกียรติบิดามารดา แล้วประชากรทั้งปวงก็จะขานรับว่าอาเมน อยู่ใน เฉลยนิยายบทที่ 27 ข้อ 16 ค่ะ ถ้าวันนี้ ท่านเข้าใจ ว่า คำแช่งสาปมันรุนแรงแค่ไหน การถูกแช่งสาปโดยพระเจ้าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆเราอาจจะคาดหวังที่จะได้ยินว่า ผู้ถูกสาปแช่งคือผู้ฆ่าคน ขโมย หรือประพฤติผิดทางเพศ หรือคนที่เล่นคาถาอาคม แต่ถึงกระนั้น พระเจ้าตรัสว่า ผู้ใด ที่ดูหมิ่น บิดาหรือมารดาของตนจะถูกแช่งสาปค่ะ น้องคะ เราทบทวนตัวเองค่ะว่าวันนี้ท่านได้ให้เกียรติพ่อแม่หรือยัง การไม่ให้เกียรติ มันสะท้อนออกมาผ่านทุกอากัปกิริยาของเรานะคะ มันอาจจะหมายถึง ถือว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติ หรืออาจจะเลวทรามต่ำช้า ฉบับที่รุนแรงกว่านั้นก็คือ การปฏิบัติต่อท่านอย่างน่าละอายหรือทำให้ท่านอับอาย ฉะนั้นวันนี้พี่น้องคะ เราจะย้ำอีกครั้งนะคะว่า มันมีรางวัลของการให้เกียรติ ถ้าเราให้เกียรติพ่อแม่คำสัญญาของพระเจ้าบอกว่า เราจะมีความสุขอยู่เย็นเป็นสุข มีชีวิตยืนยาวในโลกใบนี้ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ